กินเยอะกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ เป็นอาหารของทางรีสอร์ทเลยนะคะ เมนูพิเศษค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องดู มีอยู่สองตัว
เราเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครนายกในช่วงเช้าของวัน มุ่งหน้าไปยัง Royal hills resort ที่พักที่เราจองไว้
เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องดูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีกระจกให้ อ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ แล้วก็จะมีพวกแก้วก็ชักโครกค่ะ ก็ข้างในก็จะเป็น เอ่อที่อาบน้ำนะคะ ตู้นะคะ ตู้ใหญ่เลย มีรองเท้าด้วย อ๋อตู้เปิดฝั่งนี้ ตู้ใหญ่นะคะ มีหมอน มี ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มีเซฟให้ด้วยนะคะ ข้างล่าง อันก็มีตู้เย็น ตู้เย็นนะคะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ เอ่อ พวกชงกาแฟนะคะ พวกแก้ว อันนี้เป็นห้อง standard นะคะ ห้อง standard ส่วนมาก ปกติแล้วจะเป็นเตียงคู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีโทรศัพท์ตกแต่งสวยงามนะคะ เรามาดูวิวด้านหลังค่ะ วิวด้านหลังจะเป็นสนามกอล์ฟนะคะ เรามองเห็นเขื่อน อยู่ติดกับรีสอร์ทเลยนะคะ เรามาซื้ออาหารให้น้องกวางนะคะ ที่นี่มีให้อาหารน้องกวางด้วยนะคะ มาซื้อที่ร้านกาแฟนะคะ จะอยู่ติดกับที่เราเช็คอินเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีรถกอล์ฟมารับนะคะ อาหารน้องกวางจะมีเป็นรอบนะคะ มีรอบเช้าเก้าโมงครึ่งแล้วก็ จะเป็นรอบเย็น สี่โมงสี่โมงตรงเลยนะคะ มีแค่สองรอบนะคะวันหนึ่ง ค่ะ ไปเลยค่ะ
พักตึกไหนครับเนี่ย
ถึง
อยู่ห้อง standard ครับ
<laughs>
อยู่ชั้นสามครับพี่ เราชั้นห้าเลย
กินเยอะกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ <laughs>
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เราให้อาหารน้องกวางเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูร้านอาหารที่เรา จะมาทานข้าวตอนเย็นนะคะ นี่ตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ นี่ สระว่ายน้ำสวยมาก แต่ว่าลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ
Down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
ร้านอาหารนะคะก็จะมีสองโซน คือด้านนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อันนี้ เขาคิดเป็นหัวแล้วว่าเขาคิดเป็นแบบ
ไม่ มันเป็นอาหารตามสั่ง แต่มีอาหารพวก ต่างชาติกับอาหารไทยไง ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารนะคะ ถัดมาซ้ายมือจะเป็น สระว่ายน้ำค่ะ
I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me
ติดกับสนามกอล์ฟเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะมาตีกอล์ฟกันค่ะ คือพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ มีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่ค่ะ
Pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play
มีน้องม้าด้วยนะคะ มีอยู่สองตัว
Better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารในรีสอร์ท Royal Hill นะคะ วันนี้เราสั่งยำวุ้นเส้นทะเลรวมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นปลากระพง Royal Hill นะคะ อันนี้เป็นสำหรับของที่รีสอร์ทเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแกงส้มกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิม มาชิมยำก่อนนะคะว่าอร่อยไหมอืม รสชาติก็จะเป็นออกเปรี้ยวๆ แต่ว่าไม่รสจัดนะคะ อืม อร่อยอยู่ อืม ใช้ได้อยู่ค่ะ อืม เรามาชิมปลากระพงของ Royal Hill นะคะ สำหรับเป็นอาหารของทางรีสอร์ทเลยนะคะ เมนูพิเศษค่ะ อืม อร่อยค่ะ อุ๊ย อุ๊ย แมลง รสชาติเข้มข้นนะคะ อันนี้จะเป็นแกงส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมแกงส้ม แกงส้มกุ้งนะคะ อืม อันนี้ก็เข้มข้นนะคะ รสชาติจะออกกลางๆ ไม่ได้รสจัดมากนะคะ
Monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down.
การออกเดินทางไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานหรือไม่นานนั้น ผลลัพธ์ของการเดินทางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้รู้ความหมายของการใช้ชีวิต สองวันหนึ่งคืนที่ Royal Hills Resort สถานที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติ มีกิจกรรมมากมายให้เราได้ทำ มีทั้งให้อาหารกวาง ปั่นจักรยาน และเล่นกอล์ฟ และมีกิจกรรมนอกรีสอร์ทให้บริการอีกด้วย เรารับประทานอาหารเช้าและเช็คเอาท์ออกจากรีสอร์ท เดินทางกลับ